แต่ยังไม่ได้สินสอด กลายเป็นงานวิวาห์สุดอลังการแห่งปีเลยก็ว่าได้สำหรับพิธีแต่งงานของนักแสดงสาวแก้มบุ๋ม ปรียดาสิทธาชัย กับแฟนหนุ่มนักธุรกิจพีท กันตพรหาญพาณิชย์ที่ถูกจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ในเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมา แต่ล่าสุดแก้มบุ๋มพีทกลับถูกโยงถึงกระแสข่าวเมาส์ผัวนางร้ายงานแต่งอลังแต่สินสอด ยังไม่ได้อีก ทั้งยังมีเรื่องของรักสี่เศร้าในบริษัท ซึ่งทางครอบครัวผัวยังเข้าข้างลูกอีกด้วย งานนี้แก้มบุ๋มพีทจึงได้ควงแขนกันออกมาเคลียร์ถึงประเด็นดังกล่าวโดยเผยว่า ถามถึงเรื่องที่มีคนโยงคู่เราว่าเป็นคู่ในข่าวเมาส์ แก้มบุ๋มไม่ใช่หนูค่ะหนูยังโอเคอยู่ พีทหัวเราะยังรักกันดีครับยังมีความสุขกับชีวิตทุกวัน ส่วนเรื่องสินสอดเอาเป็นว่าอะไรที่เป็นทรัพย์สินทุกอย่างส่งมอบไปหมดแล้วนะครับ เครื่องเพชรทองคำแบบที่ทุกคนเห็น แก้มบุ๋มใช่อยู่ในเซฟที่ไหนก็ไม่รู้สักแห่งหนึ่งบนโลกใบนี้ พีทเขาเอาไปไว้หมดแล้ว แก้มบุ๋มเดี๋ยวโจรเข้าบ้านเอ้า รู้หมดเลยเดี๋ยวย้ายที่ก่อน ซีเรียสไหมที่พอเพิ่งแต่งงานก็กลับมีข่าวแบบนี้ออกมา แก้มบุ๋มพี่พีทมีกิ๊กหรือเปล่าคะหรือว่าจะใช่ พีทยิ้ม ไม่มีหนูค่ะคืออย่างนี้ครับผมมีความรู้สึกว่าไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยอ่านข่าวอะไรพวกนี้ แต่ถ้าให้บอกสถานะตอนนี้ก็คือมีความสุขดี แล้วก็มีความสุขมากขึ้นที่ได้ย้ายมาอยู่ด้วยกัน อะไรที่เป็นสิ่งที่ต้องทำในฐานะสามีภรรยา ผมก็คิดว่าตัวเองทำได้ครบ และพยายามทำให้ดีที่สุดในหน้าที่ที่ได้รับในบทบาทใหม่อันนี้ แก้มบุ๋ม หนูเองก็ไม่ได้อ่านข่าวเลยค่ะ เพราะว่าทุกวันนี้ทำตัวเหมือนคนติดหนี้ยังไงก็ไม่รู้ อยากหาเงินอยากมีความสุขกับการทำงานเลยไม่ได้อ่านข่าว เลยจริงๆหนูก็อยากรู้เหมือนกันว่าใคร ยิ้ม